อารมณ์แบบเอาไงดีเอาไงดีอิ่มก็อิ่มหิวอยากดื่มก็อยากนั่งคิดอยู่แบบเอาไงดีหลายรุ่นดูแต่ละรุ่น <laughs> จนได้ <laughs> ออกไปดูปากซอยก่อนว่า มีอะไรทานไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูปากซอยกัน มีอะไรทานไหมคะ ถ่ายตอนกลางคืนเนาะใช้กล้องหน้าถ่ายก็จะน้อยเยอะ เป็นนิดหนึ่งนะคะเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เงียบๆ ตามสไตล์ ไป เดี๋ยวเราเดินไปเราไปหาอะไรกินกันก่อน อันนี้ทีแปง เดินออกมาจากปากซอยก็มีแสงสีเลยเห็นไหม หาอะไรดื่มหน่อยค่ะมีอะไรดื่มมี
ลีโอทางนี้
ลีโอทางนี้ เฮเนเก้นที่นี่ขวดเท่าไหร่คะ
65
65 บาท
มันจะเขียนไว้ข้างขวด
ใช่ค่ะ
เอาไฮเนเก้นจ้า
วันนี้เปลี่ยนนิดวันนี้เปลี่ยนแบบอารมณ์นิดนึง
ต้องใส่ถูกหวยแน่เลย
ไม่ถูกค่ะหนูไม่ถูกหวยหนู <laughs>
นะ
ไม่วันนี้อยากแบบอยากเบาๆอะค่ะอยากเพลินๆอยากแบบ อันนี้หรอ
58
วันนี้อยากเพลินๆโอ๊ยหนูไม่ได้ถูกหนูไม่ได้เล่น
ถูกหวยซื้อกินไฮเนเก้น ใช่
อ๋อเลขมันอั้นบ่
เลข58อ่ะ
นี่บ่
ออกเลขอ่ะ
ตอนหนูไม่เคยกินขวดแบบนี้เลย
5
อ๋อมันมีขวดใหญ่บ่อย่างนี้อย่างในตู้นี่ขวดอย่างนี้ขวดใหญ่หรือขวดเล็กนี่อ๋อขวดเท่ากัน
ค่ะ
อ๋อรุ่นนั้น73อันนี้65เดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์เดี๋ยวต้องกดผ่านแอปแป๊บแป๊บได้ออกมาแล้วค่ะ เขาเรียกว่าสรุปสุดท้ายก็ได้ตามที่ตั้งใจตามที่ตั้งใจ <laughs> ไม่หรอกวันนี้พอดีว่าจะคิดงานอะไรหน่อยอยู่ดึกวันนี้ว่าจะคิด โน่นนั่นนี่แต่เมื่อกี้ทานข้าวมาอิ่มอิ่มมากก็เลยแบบ หาเรื่องนิดนึง หาเรื่องทาน หาเรื่องดื่ม มีอะไรให้ต้องคิด หวังว่าทุกคนก็คงจะเป็น หวังว่าทุกคนก็คงจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา เรานอนดึกๆเพลินๆหัวก็จะแล่นๆ <laughs> ชีวิตนี้ก็มีแค่นี้แหละ อย่าอะไรมากเลย <laughs> ไม่วันนี้ตั้งใจถ่ายแนวตั้งอะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเวลาเราเปิดประตูนางก็จะมารับ เมียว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  เมียวเมียวเมียวมาลูกบ่ะ ราคาเท่านี้เอง จะมีอะไรคุยด้วย หาเพลงฟัง หาเพลงเพราะๆ yeah ปูเบาๆคลอๆจริงๆเป็นคนติดดนตรีอ่ะมันจะต้องมีดนตรีอ่ะมันถึงจะแบบ นิดนึงนิดนึง เรื่องของเรื่องก็คือว่า กำลังคิดเหมือนกันว่าแบบจะทำคอนเทนต์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทำคลิปเนี้ยตัดต่อกันนะแล้วก็จะเอาลงทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เราสั่งเขาเรียกอะไรนะ สั่งของไปทางออนไลน์ 2-3 ชิ้น เราก็จะได้มีอุปกรณ์ในการถ่ายทำ พร้อมมากขึ้นด้วย budget ที่แค่มี แล้วก็อย่าลืมว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีงาน <coughs> งานอีเวนต์ก็ยังไม่มี ทำยังไงดี จริงๆตัวออนไลน์เนี่ยเราทำอยู่แล้วบ้างแต่ไม่ได้ทีพอเวลาเราทำไปสักระยะหนึ่ง เราก็เพิ่งรู้ตัวเราเอง อู้ มันใช้พลังชีวิตข้างในเยอะมาก <laughs> อันนี้เหมือนงอแงเนาะเหมือนแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะพยายาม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  วันนี้ก็เลยสั้นๆทักทายกันแค่นี้นะคะเพราะปกติไม่เคยทำแบบนี้ เคยเห็นเป็นบางคนเขา แนวเขากดแล้วเขาไลฟ์เลยไงเขาก็ไลฟ์อยู่ในรถ นั่งไปเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเราทำไม่เป็นว่ะ เราจะลองพยายามทำเหมือนเขาดู เนี่ยอย่างเงี้ยก็เหมือนมานั่งคุยกันอย่างเงี้ย ก็เหมือนเมื่อกี้ทานข้าวอิ่มมากก็แบบ ดื่มดีไหมวะดื่มดีไหมวะ เอาวะเอาวะอะไรเงี้ย VirinZyVariety ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยว จะหอบกล้องไปทำรายการจะหอบกล้องไปทำรายการ ไปแล้ว